สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะละอองจะมาสอนเพื่อนๆใช้คำสี่คำนี้นะคะ ก็คือคำว่า por qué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  นะคะ ก็เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ก็คือมีเสียงคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าทำไมนะคะ มีตัวหนึ่งที่มีตัวสองตัวที่แปลว่าทำไมได้นะคะ แต่อีกตัวก็ไม่ได้แปลว่าทำไมนะคะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละตัวก็ใช้กันยังไงนะคะ มาดูคำแรกนะคะคำว่า por qué นะคะ por qué ที่เขียนห่างกันแล้วก็มี tilde นะคะ ตรงท้ายตรงคำว่า qué นะคะคำนี้นะคะจะใช้ในการถามคำถามนะคะ ใช้ในประโยคคำถาม ซึ่งเป็นได้ทั้งประโยคคำถามที่เป็นคำถามตรง แล้วก็คำถามอ้อมนะคะคำถามตรงคือยังไงก็คือคำถามตรงก็คือเราจะเริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า por qué นะคะแล้วก็จะมีเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า ¿Por qué no viniste ayer a la fiesta? ¿Por qué no viniste ayer a la fiesta? นะคะก็เป็นการคำถามว่าทำไมเมื่อวานนี้ไม่มางานปาร์ตี้นะคะ ไม่มางานเลี้ยงนะคะ ก็คำถามตรงเราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า por qué แล้วก็จะเห็นว่ามีเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายคำถามเปิด แล้วก็เครื่องหมายคำถามปิดสุดอันอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นคำถามแบบตรงนะคะ ส่วนประโยคคำถามที่ไม่ตรงนะคะ หรือในภาษาสเปนเรียกว่า interrogativo indirecto นะคะ คือเป็นประโยคคำถามที่ไม่ได้มีไม่ที่ไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็คำว่า por qué เนี่ยจะไม่ได้อยู่ต้นประโยคเหมือนเหมือนตัวอย่างแรกนะคะ จะมาอยู่กลางประโยคนะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ No comprendo por qué te pones así. No comprendo por qué te pones así นะคะ ก็จะถามว่าฉันไม่เข้าใจนะคะ จะไม่ได้เริ่มด้วยคำถามว่าทำไมนะคะ จะจะเริ่มต้นด้วยคำพูดว่าฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงแสดงอาการแบบนี้นะคะ ก็เป็นในการถามแบบในๆนะคะ โดยไม่ได้ถามตรงๆนะคะ จะเป็นการถามแบบอ้อมนะคะ เราก็จะใช้คำว่า por qué นะคะ แต่ไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ นอกจากนั้นนะคะคำว่า por qué ตัวนี้ก็ยังใช้ในประโยคอุทานนะคะ หรือ exclamación หรือว่า exclamativa นะคะ อย่างเช่นนะคะคำประโยคนี้นะคะ ¿Por qué calles más bonitas pasamos? ¿Por qué calles más bonitas pasamos? นะคะ ก็ pasamos por las calles เนี่ยหมายถึงว่าพวกเราผ่านไปตามถนนนะคะ ผ่านไปตามถนน las calles นี่นะคะ ก็คำอุทานนี้ก็จะหมายถึงว่าทางที่เราผ่านกันเนี่ยทำไมมันสวยงามอย่างนี้นะคะ ถนนที่เราผ่านกันมาเนี่ยทำไมมันสวยงามนะคะ ก็เป็นประโยค por qué ก็เป็นประโยคใช้ในประโยคอุทานก็ได้นะคะคำถัดมานะคะ por qué Por qué นะคะคำว่า porque เนี่ยจะเขียนติดกันนะคะ แล้วคำว่า que จะไม่มี tilde นะคะ เป็นการอตอบคำถามของคำถาม por qué นะคะว่าทำไมนะคะคำถามของทำไม แล้วก็คำนี้ก็จะแปลได้ว่า เพราะว่านั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า por qué เนี่ยจะสามารถอยู่ต้นพยางค์ก็ได้ไม่ใช่ต้นพยางค์ต้นประโยคก็ได้ หรือว่าอยู่กลางประโยคก็ได้นะคะ อย่างเช่น ¿Por qué no viniste? ¿Por qué no viniste? นะคะทำไมเธอไม่มาเมื่อวานทำไมเธอไม่มานะคะเราจะเราก็จะตอบว่า porque no tenía ganas นะคะ porque no tenía ganas นะคะ เพราะว่าฉันไม่อยากไป ฉันไม่มีอารมณ์จะไปนะคะ หรือเราจะตอบอาใช้ porque เนี่ย porque อยู่ตรงกลางประโยคก็ได้ No fui a la fiesta ayer porque no tenía ganas. No fui a la fiesta ayer porque no tenía ganas นะคะ ฉันไม่ไปงานเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าฉันไม่อยากไป ฉันไม่มีอารมณ์จะไปนะคะ ก็สามารถเอามาใส่ตรงหน้าก็ได้ตอบเลยก็ได้ porque ก็ได้หรือว่ามาใส่ตรงกลาง เพราะว่าเราจะจะเริ่มต้นประโยคด้วยคำอื่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คำว่า porque เนี้ยจะเป็นการให้เหตุผลว่าทำไมนะคะ เป็นการให้เหตุผลในการตอบคำถามนะคะคำถัดมานะคะ por qué por qué por qué นะคะ เป็นคำคำว่า por y que เนี่ยเขียนติดกันแล้วก็คำว่า que นะคะ ก็จะมี tilde นะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ แบบนี้นะคะคำนี้นะคะจะเป็นคำนามนะคะเพื่อนเป็นคำนามที่หมายถึงสาเหตุหรือเหตุผลนะคะ เนื่องจากว่าคำนี้เป็นคำนามใช่ไหม ดังนั้นคำนี้ก็สามารถมีคำนำหน้านามได้นะคะ อย่างเราจะเห็นว่า el porqué un porqué su porqué นะคะ อย่างตัวอย่างตัวอย่างนี้นะคะ
Todo tiene su porqué. Todo tiene su porqué.
ก็ todo หมายถึงทุกอย่างใช่ไหม tiene ก็มีทุกอย่างนะมีเหตุผลของมันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หรืออย่างตัวอย่างนะคะ No comprendo el porqué de tu actitud นะคะ No comprendo el porqué de tu actitud นะคะ ก็คือ no comprendo คือฉันไม่เข้าใจนะคะ เหตุผลของทัศนทัศนทัศนคติของเธอนะคะ ว่าทำไมเธอถึงมีทัศนคติแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่า por qué por que นะคะ ที่เขียน por แล้วก็ห่างเว้นวรรคแล้วก็ que นะคะคำว่า por นะคะ por จะเป็นคำบุพบทส่วนคำว่า que เนี่ยจะเป็นคำเชื่อมคำนะคะ เป็นคำเชื่อมประโยคข้างหน้ากับประโยคข้างหลังเข้าหากันนะคะ แล้วคำหน้าคำว่า que เนี่ยจะสามารถเติมคำ artículos หรือคำนำหน้านามได้นะคะ เพราะว่าอาจจะหมายถึงเพราะคำนำหน้านามเนี้ยจะหมายถึงตัวที่เราต้องการจะขยายนะคะ แสดงความสัมพันธ์ที่อยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆอย่างงนะคะ มาดูตัวอย่างลองจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ Este es El motivo por หรือจะมี el ก็ได้นะคะ el ตัวนี้มาจาก el motivo นะคะเอาเราเอาเราอาจจะเอามาซ้ำกันก็ได้นะคะ เพื่อขยายอีกทีเพื่อบอกอีกที porque หรือ por el que te llamé นะคะ Este es el motivo por el que te llamé นะคะ ก็นี่คือนะคะ motivo หมายถึงเหตุผลสาเหตุเหตุผลนะคะ นี่คือเหตุผลเหตุผลเนี้ยที่ซึ่งนะคะ ซึ่งคำว่า por qué หรือ por el que เนี่ยจะแปลว่าที่ซึ่งก็ได้เป็นการเชื่อมประโยคนะคะ ที่ซึ่งฉันโทรหาเธอนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ฉันโทรหาเธอแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำเชื่อมประโยคนะคะ por que por el que หรือ por la que นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะวิดีโอการใช้ por qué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  นะคะก็ก็คำสี่คำนี้เป็นคำพ้องเสียงกันนะคะเพื่อนๆแต่มีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เขียน subscribe ออกเขียน subscribe เขียนคอมเมนต์ข้างล่างไว้ให้ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไลค์ให้ได้เยอะนะคะ หรือว่าเขียนคอมเมนต์ไว้ให้เนี่ยวิดีโอละอองก็จะได้ขึ้นไปโชว์ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คอยติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ